สบายดีพ so, uh, so, so so ่อแม่พี่น้องมื่อนี้เรากำลังเลาะเบื้องเฮือนเนาะเฮือนเขากําลังติดขายนะเฮือนใหม่พ่อแม่พี่น้องมีไผ้เคยอยู่นะนนี่ปีบเฉื่อนเนาะเฮือนกําลังติดขายเนะพ่อแม่พี่น้องเฮือนกําลังติดขายหลังสองลานพ่อแม่พี่น้องสองลาน ต่อข้าเจ้าข้าชีได้อยู่ประมาณาล้านแปดบางเทือเด้บบบเอบอสโบเน่ล้านแปดแต่ว่าเขาติดขายประมาณสองล้านเดี๋ยวนี่ นี่ก็แมนเฮือนกำลังสร้างใหม่พ่อแม่พี่น้องหลังนี้ก็ติดขายกันพ่อแม่พี่น้องเฮือนเจ้าปลูกได้สองสามปีแล้วบ่ได้ขายที่ละสองล้านพ่อแม่พี่น้องสองล้าน หลังนั้นก็ติดขายเ่อนพ่อแม่พี่นอ้อง,นงสองล้านสองล้านถามนี้เงินก็นซื้อได้พ่อแม่พี่น้องหลังละสองล้านหลังนี้ก็สองล้านหลังนี้ก็สองล้าน ขั้นตอเขาเจ้าก็ะชีได้อยู่ห้าสิบพันหรือว่าแสนหนึ่งเท่านั้นละเออข้าพเจ้าเองก็ไม่ได้เข้าไปทางไหนเข้าไปละลายเทืออื ยพี่น้องงามล้านเนาะล้านดอลลาร์ million dollars homes ladies and gentlemen if you like it you can buy it นี่กแมนดินวาง ยังไม่มีไผ่ซื้อเท่านี้ดินตอนนี้อ,อดินตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณหาแสนเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ดินละ,นออนะล่านีเด้อเออที่ปลูกงินใส่อีกล้านห่าวาสันไปเออก็จะเป็นสองล้านดินตอนนี้เออ แต่เขาสิปุกใหญ่ปุกหน่อยืออยนี้เออพุณพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้าก็ยังปุกอยู่พุณแถวนั้นสิปุกออกมาเบิดทั้งเดินฝากนั้นเนาะหลัง ล้านห้าก็ได้แถวนี้ตามตามไตวา่า,าคิดดินเจ้าซื้อเนาะดินสามแสนสี่แสนขึ้นเมืงอห้าแสนหกแสนดอลลาร์ไฟหนึ่งเท่าแสนดอลลาร์ล็อต up to six hundred thousand close to a million dollar lot up on the hill a million dollar lot The land พ่อแม่พี่น้องคิดดิน one million dollar up on the hill มีแต่ดินละละยังบ่ได้ปลูกเงินใส่เชือมันปลูกเงินใส่แบบนี้แล้วก็ไปว่าหลังละสองล้านพ่อแม่พี่น้องหลังสองล้านสองล้านสองล้านหะไม่ว่าสามล้านตามแต่เจ้าสเสาใหญไงเอางาม ท้างในทั้งนอก นั่นก็ติดขายี๋้วพ่อแม่พี่น้องหลังทั้งหน้าเนี่ยมุ้ยไผซื่เถอะเอาเท่ทานี้ล่าเดพอพ่อแม่พี่น้องพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สบายดีสวัสดีครับขอบคุณครับ